โอ้ยสดชื่นจัง แล้วก็เย็นด้วย
เนี่ยทุกคนก็จะเห็นวิวเห็นบรรยากาศกันเลย
วิวเห็นไหมข้างล่างมันจะเป็นร้อยสิบเอ็ดโค้งเราก็จะเห็นชัดเลยเห็นปะดาเห็นไหมเห็นโค้งป้าที่เรามาเนี่ย คือทั้งหมดเลย
วิวดีนะ
ขอของเล่นแล้วนะคะ
นะ อ่าดาดาเล่นเลย
ดาเล่นเลยอันนี้ใหญ่ นี่เราก็ซื้อ
สนุกสนานของเด็กๆนะฮะ
น้องๆเขาก็ซื้อมาเล่นเนี่ย ว้าว นี่เจ๋ง
อืมนี่ดูดูดาดานี่ดูดูดา
เฮ้ยได้โอ้โหน่า เร็วๆสร้างพร้อมหน่อยเร็ว เฮ้ย คืออันนี้มันยาวมากเลยอ่ะนะก็จะประมาณ
ก็ก็ตามลมไง
เดี๋ยวเขาจะวิ่งไปนะ จะพาทุกคนไปดูชานมชมพูที่มีหมีอยู่บนแก้ว ที่นี่นะ ของน่ากินมากเลยอ่ะ ทั้งแบบว่าของทานเล่นแล้วก็น้ำนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ด้านนี้ก็จะเป็น ด้านนี้ก็จะเป็นคาเฟ่เล็กๆน้อยๆนะคะ น้องหมี
ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่
อะ ไล่เก็บตะวัน
นะครับพาเด็กๆมาอ่าเก็บสตรอเบอรี่
พวกเรามาทำอะไร เก็บสตรอเบ
มาเก็บสตรอเบอ
อ่
อรี่แข่งกั
รี่
า
นเก็บสตรอเบอรี่ใครได้ลูกใหญ่สุดนะ เป็นผู้ชนะ
คือเก็บเก็บมาแล้วเนี่ย เราจะดูกันว่าใครมีลูกใหญ่ที่สุดคนนั้นชนะนะ
โค
เออ
ใจ
วต้าคือสิบห้าลูกนะทุกคน
จะ อ่า
เออ
ต้องลูกใหญ่นะ แล้วก็เอาลูก
แล้วก็ลูกสีขาวเพราะว่าเราจะไม่กินกันตอนนี้เราจะเก็บไปกิน
อ่า
อีกสองวันเนาะเออเอายัง
อ่าถูกต้อง โอเค แล้วถ้าใครได้ลูกใหญ่สุดคนนั้นชนะจ่ายเงินนะ โอเค
ว้าย
อ่ะ
อ่ะไปไป
ไป
น้องไข่
ไปลุยลุย
เออ ลุย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MutYotaga Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่เขาค้ออีกแล้ว ปีนี้เป็นเอ่อเป็นปีที่ดีนะ เพราะว่าเรามาเขาค้อภูทับเบิกสองครั้งเลย หน้านี้ก็คือหน้าหนาวแล้วนะคะ เพื่อนๆเรามาในช่วงเดือนธันวานี้นะคะ ตอนนี้เราพักอยู่ที่ เดอะเทอเรสวิว เขาค้อนะคะซึ่งจะบอกว่าห้องน่ารักมาก เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนเข้าไปดูห้องแต่ละจุดแต่ละมุมของที่นี่นะคะ ห้องนี้ที่เราอยู่ก็คืออยู่ บี ห้า นะคะ จะพาทุกคนไปดูห้องพักนะคะ ห้องพักก็จะเป็นแบบหินอ่อนหมดเลยนะ และอันนี้คือทางเข้านะคะ เข้ามาก็จะเจออ่างน้ำ ซึ่งวิวดีมากแล้วมันอาบน้ำได้จริงด้วยนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลย สวยมาก วิวดีวิวแบบว่า
สวยเลยนะบรรยากาศดีเลย
วิวแบบ
มองเห็นเขาเลยนะ
มองเห็นภูเขาถ้าเกิดไม่มีหมอกด้วยนะ มันจะ perfect มากที่สุดเลยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูภายในห้องไป ในห้องก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน มีหนึ่งเตียง จริงๆแล้วห้องมันสำหรับสองคนนะสองคนต่อหนึ่งคืน แต่มันก็แบบสามารถเสริมได้ด้วยนะคะ ห้องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นเตียงเดี่ยวนะ แล้วก็เตียงเสริม แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า ก็มีตู้เย็นให้ มีทีวีตามปกติของที่พักเลย แล้วก็เราจะพาไปดูห้องน้ำ เขาแต่งห้องได้สวยมาก เหมาะกับการพักผ่อนที่สุดเลย ห้องน้ำนะคะเพื่อนๆทุกคน มันจะประมาณนี้เลย และมันจะมีชักโครกอัตโนมัตินะ คืออันนี้คือ work มาก แล้วก็ออกมานะคะ ตรงไฮไลท์ที่ดีที่สุดก็คือที่นอนบริเวณเนี่ยปลายเตียงเราก็จะมีมุมเลยค่ะ มุมนี้เลยสำหรับห้องพักเนาะ ห้องพักแบบเป็นคู่รักนะ อันเนี้ยแนะนำมัน perfect มากประมาณนี้เลยนะคะทุกคนใช่
มันก็จะมีโซนนะโซนนั่งนั่งเช้าๆนะ
มีตาข่ายด้วย
อืม
โอ้โหดูได้อ่ะ โอ้โห น่ากลัว มาดา มาเร็ว ประมาณนี้นะห้องเรา อุ้ยอากาศเย็นแล้วก็
ให้ดาลงไปด้วยใช่ไหม
มาสิอันดาตายนะ ลวงนะลวงนะอันดาเกาะอยู่นะ มาดิ มาสิ ลงมา เดี๋ยวให้น้องมาทดสอบดู เขาบอกว่าน้ำหนักเราได้กี่เท่าไหร่นะร้อยห้าสิบ
ร้อยสี่สิบ
มากกว่าร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
มา ร้อยสี่สิบนะ แต่น้องเขาประมาณร้อยแปดสิบคิดว่า
แอก
ล่วงหรือรอด ล่วงหรือรอดบอกมาเลยปาดาลงเด็
มามาไป
แม่ไม่ให้
ให้ลงไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
แม่บอกถ้าเป็นน้ำให้
อ๋อถ้าเป็นน้ำให้แต่ถ้าเป็นดินไม่ต้องใช่ไหม
มันดังแอกกันมันดังแอก
มันนังเอกเลยอะทุกคนแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะมานั่งรับประทานอาหารเย็นเหมือนกันนะคะ บนนี้เขาก็จะบอกว่า
เอาลงจากรถหรือเปล่า
มีให้กินหมูกระทะนะคะ
อ้าวอยู่ที่รถ
ถ้าหมูกระทะเขาจะกินบนนี้เนอะแต่ถ้าชาบูก็ไปสั่งไปกินหน้าห้องได้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่เอกถ่ายวิวรอบๆให้ทุกคนดูนะคะ
เอา เอาของอันดา
มันดีมากบอกเลย ทุกคนแล้วนี่คือวิวของวันนี้นะคะพระอาทิตย์กำลังตกดินเลย พวกเราอยู่ที่เดอะเทอเรสวิวเขาค้อนะคะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะวิวนะ นี่ก็จะพาทุกคนมาดู อันนี้เลย วิวสวยมาก สวยแบบ สวยตะโกน นี่นะคะ แล้วก็พวกเราก็จะมากินหมูกระทะกันเราสั่งหมูกระทะนะคะ เราก็เตรียมความกินหมูกระทะ หมูกระทะอะไรหมูกระทะเออ
ครับ
หมูกระทะเขาค้อนะครับ อร่อยที่สุดในโลก
หมูกระทะเขาค้อ
อร่อยที่สุดในสามโลกเลยหมูกระทะสาม
กี้ครับสปอนเซอร์ยังไม่ได้เข้านะครับ
<laughs> หมูกระทะเขาค้อ กรุงเทพไม่มีกินนะ บอกเลยว่ากรุงเทพไม่มีกินนะหมูกระทะ และไก่และไข่ ไข่นี่ที่นี่ที่เดียวเลยนะ ใช่ไหม
ไข่หวานมีอยู่ที่เดียว
ที่เดียว
ที่นี่ที่เดียวคือเขาค้อ
มาทีไรกินแต่ไข่
ไม่ไข่อะ
หมูกระทะ
ไข่มันอยู่
มัดหมูกระทะ
ไม่ดีไง
กับ
ไม่มี
พรีเซนเตอร์
น้องอันดาไข่เจียว
สงสัยส่งไอ้แจ็คนี่ไปลงอีกกันก่อน
<laughs>
หรือว่านั่งหรือไม่ไม่ใช่มันนั่งจับเข่าอยู่ตรงบันไดอะ
ไปอาบน้ำหรือเปล่า
นั่งจับเข่าอยู่ตรงชั้นมันมีชั้นหนึ่ง
นินทาแบบซึ่งหน้านะ
เธอขึ้นก่อนไปบอกด้วย
<laughs>
อากาศดีเวอร์ ว่าแมนดา
ไม่งั้นไม่ได้
ไม่ไม่เวอร์ มันคือเวอร์ที่สุด
ตอนนี้ก็จะเป็นการกินหมูกระทะของเราเนาะช่วงประมาณก็ประมาณทุ่มหนึ่งนะ
นี่เรามากินหมูกระทะ
หนาวมากหนาวสุดๆเลย
ใครบอกว่าทุ่มครึ่งนี่หกโมง
อากาศเริ่มเย็นแล้ว
เอออากาศเย็นมาก
ใครบอกหกโมง
หกโมงเหรออ่ะหกโมงเด็กๆบอกหกโมง
บรรยากาศหกโมงฮะ เริ่มเห็นแสงสีแสงไฟ
ให้อากาศเย็นมาก
ใช่
เย็นแบบ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราขึ้นภูทับเบิกกัน
ไปใครอ่ะ
เขาไปกันหมด <laughs> เขาไปกันหมด
ตีห้านะ
เขาไปกันหมดพี่เอกตีสี่ต้องตื่นนะตีสี่ต้องตื่นเพื่อไปดูหมอกกัน
อืม เปิดวาร์ปเนี่ย ฝากวาร์ปไหมฝากวาร์ปได้
อาชนะจังค่ะ
อาตนาจังใน Facebook ฮะ
ไม่ใช่อาสุจิค่ะ ตากล้องเขาเรียกอาสุจิ
อินสตาแกรมอ่ะ มีไหมวาร์ปวาร์ป
ก็
ไอจีมีไหมคะ
มีค่ะ ก็ไปในเฟซก็ได้แล้วก็เดี๋ยวเจอไอจีฝากไว้ให้เลย
เดี๋ยวเจอไอจีเอง
อยากมีเพื่อนคุยค่ะอยากมีเพื่อนคุย
ยังมีเพื่อนคุยน้องยังมีเพื่อนคุย
ไม่อยากมีอยากมี
ว่าแล้วเรียกรถพยาบาล
<laughs>
ถ้าออกซิเจนจะหมดตอนนี้ไม่ไม่ได้นะ
แล้วพี่ก็เดินขึ้นมาซึ่งการเดินขึ้นอะประมาณแบบ
ขึ้นเขาอ่ะมันเหมือนขึ้นเขาไง
หลายขั้นมากขึ้นเขาอะ
มันชันมาก
คือที่พักเราอยู่ข้างล่างสุดเลยแล้วต้องขึ้นมากินหมูกระทะข้างบนซึ่งแบบว่าเออแต่ระหว่างทางก็สวยนะเพราะว่าเขาเปิดไฟเจอวิวแล้วก็เปิดไฟของแต่ละห้องอะรอบๆเลยอะแต่เราก็ขอตัวไป
อืม อืม ใช่ คือเราอยู่ อืม
เฮ้ยผมตายแล้ว
กินก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้
โอ้นี่มันแรปอเมริกาดีกว่า
ไปที่ไหนค่อยว่ากันเนาะ
โย
บาย
โยอิงอือเออโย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 
ฮัลโหล
บรรยากาศตอนคืนนะทุกคน
ใช่แล้วก็ห้องพักเขาก็จะสวยในแบบของแบบแต่ละห้องอะนะ ก็คือเนี่ยเขาก็จะมีลานตรงนี้ให้ นั่งเล่นด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเออเปิดไฟให้ถ่ายรูปเล่นได้
อือฮึ
ดูสิเพื่อนๆทุกคนข้างบนก็จะประมาณนี้ อันนี้คือวิวตอนกลางคืนนะอันนี้ก็จะเป็นห้องแบบว่า
เดี๋ยวดู
ห้องห้องชั้นแรกเนาะชั้นแรกก็จะประมาณนี้แล้วตรงนี้คือชั้นกลางว่าแบบนั้นก็ได้
อืม
ก็จะประมาณ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ใกล้เข้าคริสต์มาสแล้วเนาะเขาก็จะแบบจัดไฟเยอะแยะนะ
อืมไปเราไปดูลานตรงนู้น
ไปเดี๋ยวเราพาไปดูโซนโซนข้างล่างกัน เนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นห้องที่แบบว่าเป็นแบบห้องสวีทนะก็จะเป็นตรงมุมนี้ก็สวยอยู่เหมือนกัน
อืม
ทุกคน มันดีมากเลยตอนนี้อากาศประมาณกี่องศาสิบสามปะยี่สิบสองยี่สิบสามน่าจะประมาณนั้น ตัวนี้ก็จะเป็นแบบลานกว้างเลยนะเนี่ย
นะ
อุ้ย
เนี่ยมองขึ้นไปบนเขาแล้วทุกคนเห็นไหม
อากาศดีมากเลยอะ
บนเขานู่นเห็นไหมครับ อืม
อันนั้นก็คือนั่นอะตรงนั้นก็คือเป็นไปรษณีย์เขาค้อ
อือฮึ
ทางขึ้นข้างบนไปขึ้นไปอืมเนี่ยตรงนี้อุ้ยอากาศดีฟินมากเลยอะ
ไกลๆนั่นน่ะนะ ใช่ อืม เป็นไงบ้างอันดาอากาศดีไหม
เนี่ยก็อยู่หลังกล้องอ่ะแล้วก็วนมาหาหนูจนได้อ่ะ
<laughs> เออเป็นไง
อากาศดีปะ
อากาศดี
อากาศดีเนาะ
กี่องศาได้สององศานะเพื่อนๆทุกคนตอนนี้คือแบบเสียงเสริงเปลี่ยนไปหมดแล้วเพราะว่าอากาศมันเย็นมาก
เย็นสบาย เออ อืม
อ่ะ
ยี่สิบสองนะทุกคนแก้ข่าว
ยี่สิบสอง <laughs> เข้าคน
แก้เหรอ
ตัดออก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 ไม่รับไม่รับไม่รับ
ตลอด
Good morning ทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่บนภูทับเบิกนะคะ เช้าของวันอาทิตย์นะ นี่ แล้วพวกเราก็มาดูหมอกกัน แต่มันก็มีหมอกบ้าง แล้วก็ลมเย็น
นะ นี่คือจุดสูงสุดนะทุกคนของภูทับเบิกใช่
ใช่หอนาฬิกา อันนี้เป็นหอนาฬิกาแล้วก็
นะครับนี่คือข้างล่างเป็นจุดกลางเต็นท์
ใช
นะอ่าแล้วก็หมอกกำลังมากำลังปลิวมาเลยนะครับ
่ เดือนนี้เป็นเดือนธันวานะ ก็จะเห็นคนกางเต็นท์เยอะ
ใช่ อ่าฮะหมอกก็เยอะด้วย
ด้านล่างก็คือหมอกแล้วตรงนู้น นู่นก็คือทะเลหมอก แต่มันไม่มาถึงตรงนี้ไง เนี่ย
มันก็ปลิวไปเรื่อยๆไป
เออ แต่ตรงนี้หมอกก็คือหมอกแบบไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะมีมุมเนี่ยเห็นไหมหมอกเต็มเลย นี่นี่แล้วก็ทุกคน ยี่สิบองศา
นะทุกคนอยู่ที่ยี่สิบ
เมื่อกี้ที่อยู่ข้างล่างมันยังสิบเจ็ดองศาเลยอ่ะ นี่ยี่สิบแล้วอ่ะ สดชื่นมากเลยอ่ะ
นี่ข้างล่างตรงนี้ข้างล่างตรงนี้ก็จะแบบ
อากาศ กางเต็นท์ได้เหมือนกัน
นะกางเต็นท์ได้หมดเลยนะครับเช้ามานี่ขึ้นมาถึงตรงนี้ประมาณสักเจ็ดโมง นะรถเยอะมากแล้วก็คนเยอะมากเพราะว่าเขามากางเต็นท์แต่เมื่อวานนี้
ใช่ ใช่แล้วก็แบบอุณหภูมิสิบเจ็ดองศาแต่ตอนนี้ก็คือแดดมันเริ่มออกแล้วเนาะจนช่วงประมาณแปดโมงป่ะ
อืม
แปดโมงก็แดดเริ่มออกแล้วป่ะเดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวเรา ไปดูตรงอื่นบ้าง
เด็กดอยเราไปถ่ายรูปกับเด็กดอยไหม
ดอยอะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินลงไปข้างล่างนะตรงนี้ก็คือจะเป็นทางที่เขากางเต็นท์อยู่ทันไหมเจ๋ง
ชันมากครับ ชันมาก
หรออากาศดีไหมล่ะ
อากาศดีมากควันออกปาก
เนาะ อันดามาเร็ว โอ้ยสดชื่นจังแล้วก็เย็นด้วยไป
เนี่ยทุกคนก็จะเห็นวิวเห็นบรรยากาศกันเลย
วิวเห็นไหมข้างล่างมันจะเป็นร้อยสิบเอ็ดโค้งเราก็จะเห็นชัดเลยเห็นปะดาเห็นไหมเห็นโค้งป้าที่เรามาเนี่ย คือทั้งหมดเลย
วิวดีนะ
ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
เราตกแล้วเด้อต้องตก
แดดดีแดดดีไม่ไหว ดาไปแล้ว นี่นะคะก็จะเป็นจุดบริเวณของทุกคนที่เขามากางเต็นท์กันนะก็ถึงบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่า high season นะกางเต็นท์กันซะส่วนใหญ่นะโอ้ยโอ้ย
อากาศดีลมมานะ
มาแล้ว
เราจะเห็นหมอกมาไกลๆเลยนะทุกคนตรงนู้นเลย
นั่นน่ะมันจะมาเป็นละลอกละลอกแต่ฝั่งนู้นคือเห็นทะเลหมอกชัดเจนมาก
ใช่
ได้ไงหมอกจับตัวเป็นก้อนแล้วมันจะเป็นเหมือนน้ำทะเลอ่ะ
ดีอากาศดีไม่ไหว ดีปะล่ะเกินเออ
นะเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
เมื่อยไหม
ไม่เมื่อยแล้วค่ะ
จริงเหรอน้องบอกไม่เมื่อยแล้วแต่แดดแรงมากเลยอ่ะทุกคนเนี่ยก็จะเป็นแบบชั้นๆชั้นๆนะอุ้ยตรงนี้คือวิวดีมากอ่ะทุกคน ตรงนี้คือวิวดีมากเอ็งเอ็งตกไปอ่ะเอากลับคืนมาไม่ได้แล้วนะเจ๋ง
ไม่เอาตายก่อนประมาณหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ
น้ำทะเลเหรอ
เปล่าความสูง
เออก็นั่นแหละระดับน้ำทะเลอ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งที่สวยที่สุดนะที่เราชอบมาถ่ายรูปตรงนี้
ที่เดิมไปแล้ว
ก็คือตรงนี้เลยค่ะทุกคน เฮ้ยระวังระวังตกระวัง ตอนนี้ก็คือจะเป็นวิวถ่ายรูปที่แบบโอ้เดี๋ยวเห็นกว้างมากเลย ก็จะมานี้เลยโอ้โหดูดิเฮ้ยสดชื่น อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็พาลงไปดูข้างล่างอีกนะ
เรากำลังจะกลับรีสอร์ทกันอยู่ กลับรีสอร์ทอะไรเหี้ยไปเลยเอาไปแล้ว
แต่เราเข้ามุมนี้ก่อนนะ
ตรงนี้ผมถ่ายแล้ว
ไม่ก็เผื่อจะเข้ามากินอะไรวิลมมาวะนะเออ ลมมาทะ
ดูหมายังนอนอ่ะ
อุ้ยลมมานอนสบายแล้วอ่ะ อากาศเย็นไหมเจ๋งไปเดินกับพี่เอกไป ลองรถ
ที่นี่ภูทับเบิก เย็นมาก และหนาว คนเยอะ มาได้
ที่เพชรบูรณ์
ขำมากของเรียนไม่จริง ในระหว่างทางเราก็เดินลงไปข้างล่างนะคะ ที่มันจะมี
ออกกำลังมาครับ
ตลาดดอยนะ ตลาดของคนดอยนะคะเนี่ยพาเด็กๆเดินลงไปทั้งขึ้นและลง
พี่อีกอ่ะ
หอบแห้งๆกันเลยใช่ป่ะเจ๋ง เออ หุยหมอกมันก็จะมาเป็นระยะระยะนะทุกคน หมอกมันมาอีกแล้ว นี่มันมาอีกแล้วทุกคน โอ๊ยอากาศดี อากาศดีมากเลย เออ ก็จะบอกว่า อากาศมันดีเกิน เกินจะบรรยายเลยอะเนาะจริงเนาะ เนี่ย เนี่ย ก็จะพาไปดู มันมุมนู้นแบบ มุมนู้นคือหมอกแบบเต็มไปหมดเลยอะ แล้วเราจะเดินลงไปข้างล่างกันแหละ เพราะว่าเราเต็มอิ่มกับอากาศแล้วนะ วันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะ มันเจอหมอกด้วย นะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากมาก็มาเลยช่วงเดือนธันวานี้หมอกเยอะมาก อากาศก็อยู่ที่ประมาณตอนประมาณเจ็ดโมงก็สิบเจ็ดองศาเนาะ
เก้าไปยี่สิบ
อ่าพอตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
ก็ประมาณแปดโมง
แปดโมงก็จะอยู่ที่ยี่สิบองศานะคะ ทุกคนมาเที่ยวกันได้
ชื่ออะไรครับ
เสือเสือ
นะ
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 เร็วนี่เอาไปไหนอะอันนี้ อะไรนะถ่าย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  ว้าว อือหือ เย็นมากอ่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่เดอะบลูสกายรีสอร์ทเขาค้อนะคะ วันนี้เราก็เข้ามาเที่ยวเล่นในปราสาทของเรานะคะ คือพร้อมถ่ายรูปเยอะมาก ตรงนี้เลย ตรงนี้เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ แล้วแล้วนะ
อันดาไปงั้นดิ
เอาของแรกนะคะ
นะ อันดาอันดาเล่นเลย
เราเล่นเลยอันนี้ใหญ่ นี่เราก็ซื้อ
สนุกสนานของเด็กๆนะฮะ
น้องๆเขาก็ซื้อมาเล่นเนี่ย ว้าว นี่เจ๋ง
อืมนี่ดูดูดาดานี่ดูดูนะ
นี่ได้ นะ เร็วๆสร้างพร้อมหน่อยเร็ว จะบอกว่าที่นี่มันใหญ่มากเลยนะ แล้วก็มีที่ให้ถ่ายรูปแบบเยอะมากเลยอะ และที่นี่เขาก็มีที่พักด้วย ถ้าใครสนใจจะพักที่นี่นะก็ลองสอบถามเพจดู แล้วก็ไปเดิน
อันดาทำลูกใหญ่ๆโชว์หน่อยทำลูกใหญ่ๆโชว์หน่อย
นี่มันก็จะเป็นแบบว่าลูกโป่งนะ
นี่นี่ เออนี่นี่นี่
เขาเรียกว่าลูกโป่งมายากล
นี่ยาวยาวยาว นี่ยาวยาว
อุ้ยว้า เอาใหม่สิอันดาเร็ว อ่ะเนื้อที่เขาก็จะประมาณนี้นะ
พยายามอยู่ที่เบื้องหลัง
เนี่ย ด้านนี้ก็จะเป็นโรงแรม ด้านนี้ก็จะเป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้พักที่นี่ใช่ไหม จะเข้าชมสวนก็ได้เสียคนละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็มีส่วนลดเอ่อน้ำดื่มแล้วก็ของทานเล่น เอออาหาร ส่วนลดใบละยี่สิบบาท
นี่ที่เราสั่งอะไรยัง
สั่งแล้วก็จะมีผักโขมอบชีสแล้วก็ชานมชมพู
อืม
แต่ข้างบนประดับด้วยน้องหมีนะครั
มีชานมไต้หวันด้วย
บ เออมีชานมจังหวัดด้วยใช่ไหม อันดาล่ะอันดาสั่งอะไรไป
เอาปืนคืนอันดาไป
เอาไปเลย มันน้อยแล้วนี่
โอ้ ถูกแล้ว เราจะไปกินข้าวกันนะครับทุกคน
อ่าปะปะปะของหวานมาแล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูชานมชมพูที่มีหมีอยู่บนแก้ว ที่นี่นะของน่ากินมากเลยอะทั้งแบบว่าของทานเล่นแล้วก็น้ำนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปกันครับทุกคน
ด้านนี้ก็จะเป็น ด้านนี้ก็จะเป็นคาเฟ่เล็กๆน้อยๆนะคะน้องหมี ทุกคนแล้วนี่ก็คืออาหารที่เราสั่งมานะคะเนี่ยแหละชานมชมพูมันจะมีหมีด้วยอะตอนนี้ตกแก้วละร้อยร้อยห้าเก้าแล้วเนี่ยแล้วก็มีเค้กมีน้ำแบบชาไต้หวันอะไรอย่างเงี้ยก็เยอะด้วย
ไหนหมีโอ้นี่น้องหมี อืม อืม
แล้วก็จะมีเค้กมีผักขมอบชีสด้วยอันนี้ก็จะเป็นเมนูแบบน่ารักมากเลยอะเขาประดับด้วยแบบว่าเออเป็นแบบว่าถ่ายรูปได้สวย
อืม ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่
ไล่เก็บตะวัน
นะครับพาเด็กๆมาเก็บสตรอเบอรี่
มามาทำอะไร เก็บสตรอ
มาเก็บสตรอเบอรี่
อ่า
เบอรี่แข่งกันเก็บสตรอเบอรี่ใครได้ลูกใหญ่สุดนะเป็นผู้ชนะ
คือเก็บเก็บมาแล้วเนี่ยเราจะดูกันว่าใครมีลูกใหญ่ที่สุดคนนั้นชนะนะ
เออ
ใจ
โควต้าคือสิบห้าลูกนะทุกคน
จะ อ่า
เออ
ต้องลูกใหญ่นะแล้วก็เอาลูก
แล้วก็ลูกสีขาวเพราะว่าเราจะไม่กินกันตอนนี้เราจะเก็บไปกิน
อ่า
อีกสองวันเนอะ
อ่าถูกต้อง
เอายัง
โอเคแล้วถ้าใครได้ลูกใหญ่สุดคนนั้นชนะจ่ายเงินนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอเค <laughs> อ่ะไปไป
ยอดมาก
ไป
ไปลุยลุย
เออลุยนี่นี่ลูกเบลอเลยอ่ะพี่ได้แล้วเหรอ
ไหน
ว้าว
ไหน อืม เนี่ยทุกคน
ไล่เก็บตะวันนี่คือแบบลูกใหญ่เป้งเลยอ่ะ
ลูกใหญ่เป้งๆนะ
นี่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 
นี่เดี๋ยวไปดูเด็กๆก่อนนะค่อยๆเก็บไปก่อนนะ มาเร็ว ดูน้องอันดานะครับ นี่ไหนน้องอันดาได้ยังได้สักลูกหรือยังเออก็แล้วแต่แล้วแต่อันดาเลยเราแข่งกันลูกใหญ่ยังไม่รู้
โควต้ามันสิบห้าลูกเอง
ก็สิบห้ายี่สิบลูกก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าคือแบบคัดหน่อยนึง โชว์ด้วยโชว์ด้วย โชว์ด้วย นี่คิดว่าใหญ่แล้วยังคิดว่าใหญ่แล้วยัง
ก็ใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้
ไปก่อนเฮ้ยได้อยู่ ไปดูดู ตัดแล้ว
ลูกที่สามค่ะ
ลูกที่สาม
ไปไปไป ทุกคนดูสตรอเบอรี่เขาสิ
ไหนนี่แดงแดงครึ่งขาวครึ่งเนาะ
สวยมาก อันนี้ได้ไหม
ได้ได้หมดแหละน่ากำลังชิมกำลังนั่นเลยพอดีสองวันถึงกินได้
ทุกคนเราจะเอาชิ้นนี้นะ
พอถึงไปถึงกรุงเทพ
ตากล้องบอกได้นะทุกคนนี่ ลูกที่สี่ค่ะ
ไหนอะ
สตรอเบอรี่แต่ละลูกของเขาอะทุกคนดูดิ
อืมเนี่ยนะนี่พร้อมทานเลยเนอะ ทานได้วันนี้
แต่เราไม่เราเอาไม่ได้ไงทุกคนเราต้องเอาสีขาว
<laughs> สีขาวเราต้องรูปใหญ่นะแล้วเราไปเที่ยวกันด้วยนะ
อยากกิน
<laughs> นี่นี่โชว์ด้วยหยิบโชว์ด้วยลูกนั้นน่ะหยิบลูกนั้นโชว์ก่อน นี่นะทุกคน
โคตรใหญ่
นี่ใหญ่จริง
เฮ้ยอันนี้มันก็
น้ำแดงได้ได้แต่มันกินเลยนะนั่นคือกินเลยนะ
ใช่จะกินเลยผมอยากกิน เอ้ยแต่ไม่โดนโอเค
ไป อุ้ย very very
สิบแล้วค่ะ
นี่สิบลูกเลย โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ให้เด็กๆดูหน่อยนี่นะครับเดี๋ยวดูดูดู
โอ้โห
นี่นี่นะคะ ใหญ่กว่านะคะ
นะ
สองแล้วนะไหนอ่าเจ๋งลูกแดงเจ๋งลูกแดง
ทุกคนไร่เก็บตะวันนี้ก็ใหญ่นะ แล้วก็แบบว่าพื้นที่ก็ให้เก็บเยอะอยู่
ใช่
ถ้าจะเก็บสตรอเบอรี่นะแนะนำให้มาช่วงเช้าๆนะ เพราะว่าถ้าไปช่วงสายหรือว่าบ่ายนี่คือ ไม่มีให้เก็บแล้ว
คือมาเนี่ยอยากให้ทุกคนแบบว่ามาปุ๊บแล้วแวะแวะเก็บกันเลยใช่ไหมอันดา
เอาขาวหรือเขียว
อ่ามาแล้วแวะมาแล้วแวะเก็บเลย ถ้าเกิดว่าแบบว่าเออมาเดี๋ยวค่อยแวะไม่ได้นะเพราะว่าคนที่ตามหลังเรามาเนี่ยหรือนักท่องเที่ยวคนอื่นอ่ะเขาจะเก็บไปก่อนเราไงเราก็จะอด
เก็บไปแล้วก็ทำให้เราแบบว่าไม่ได้เก็บอีกเลย
อ่าใช่ อ่าโชว์ด้วยโชว์ด้วยไหน
แต่รวมแล้ว
นี่นะนี่
สูงๆอย่างนี้เลยงอมาอย่างนี้เลย
เออนี่นะครับของน้องอันดา
เอออุ้ยอนาขาวโพลนไปหมดเลยอะ
ไหน เดี๋ยว
มาโชว์ก่อนว่าใครเลือกลูกไหนเลือกให้ดีนะอย่าเพิ่งช่าง <laughs> นะครับอันนี้อันนี้เจ้าของผู้ดูแลนะครับดูแลไล่ตะไล่ไล่ตะวันนะครับ
ไล่เก็บตะวัน เป็นผู้ดูแลไหม
<laughs> ที่เจ้าของเลย
เอาเป็นเจ้าของเหรอโอ้ ตายแล้วงี้ขอเดินเก็บกินได้ไหมเก็บเล่นเก็บกินได้ไหม
อ่ามาพร้อมยังพร้อมแล้วมาโชว์ดู
โอ้
ใครได้ใหญ่สุด
ต้องเป็นลูกสีขาวนะทุกคน
อ่าลูกสีขาวก็มีขาวหน่อยอันนี้ขาวถือว่าขาวไหมล่ะ
อันนี้ขาวหน่อย
ได้ค่ะอมชมพู
อ่าขาวชมพูได้เอาลูกที่ใหญ่ที่สุดที่คิดว่าใหญ่ที่สุดนะ
พี่พี่
อะไรวะ โกงอ่ะอันดา
อะไรทุกคนไม่มีกฎบอกอ่ะ
เร็วๆได้ได้ได้เราไม่มีกฎเราไม่มีกฎอ่ะได้ถามได้
อ๋ออ่ะถามพี่เลยลูกไหน
แก่นะ
ไม่แกล้งหรอกอ่ะ
ไม่แกล้งอ่ะ
ถามพี่ไหนใหญ่สุดอ่ะได้ได้ให้ช่วยช่วยช่วยคิด
อย่าเท่ากันเลยนะคะ
เออใหญ่เท่ากันด้วยก็อันดาต้องเลือกแล้วล่ะตอนเนี้ยเจ๋งเลือกได้แล้วเจ๋งที่รักเลือก
เด็ก
ได้แล้วเนี่ย
ได้ยัง อ่าเจ๋งเลือกแล้ว
ไม่รู้นะใหญ่หรือเปล่า
เออว่ะก็ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่หรือเปล่า อ่ะ
เอาลูกไหนเลือกให้พี่เลย
ได้ละ
อ่าลูกไหนก็ได้แล้วแต่นางเลือกลูกใดลูกหนึ่งเออเอออ่ะมาเลือกได้ยังไหนโชว์
ได้แล้ว
เอาลูกนี้เลย เรา
เนี่ย
อ่ะ
วัดจากน้ำหนักทุกคนเรามีตาช่าง
อ่าน้ำหนักอ่าอ่าช่างอ่าเลือกอ่าช่าง
อ่ะเลือกลูกนี้
อ่าเอาของน้องเอาพี่มัดก่อน
พี่มาก่อนเลย
อ่าเท่าไหร่ อันนี้คือเท่าไหร่
ไม่เลย
ไม่ขยับไม่ขยับเลย
อ่ะศูนย์จุดหนึ่ง
อ่าอ่า หนึ่งจุดหนึ่งอ่าของอันดา
ถึงปะวะ เฮ้ยไม่ขยับเลยอ่ะ
เอาละ อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราดูไงถาไม่ขยับเดี๋ยวมาเอาวางวางทาบขนาด
อ่ะอัน้ดา อ่ะ
อ่าอันดา
ระวัง
เอาลูกนี้นะทุกคน
ลองดูก่อน อ่า
เอ๊
ไม่ใช่
<laughs>
อุ้ยโอ้
อุ้ยยังยังใช่เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
งั้นไม่ใช่ละ อย่าไปกดอย่าไปกดไม่กดอ่ะวางวางโอเค อุ้ยขยับขยับขยับนะขยับขีดหนึ่งอ่ะติดติดติดหนึ่งหนึ่งนั่นหนึ่งนั่น
เฮ้ยอันดาขยับมาก อ่ะเจ๋ง
พี่หัวขยับนิดนึง
เฮ้ยนิดเดียวแพ้อันดา
วายปะแพ้
อ่ะของตัวเองตัวเองวางใหม่ตัวเองวางใหม่
อันดาชนะเฉย
เร็วๆ เท่ากันอันดา
เท่ากัน
เท่ากันอ่ะวางถ้าถ้าเท่ากันอันดากับมัดวางวางขนาดเพราะมันเท่ากันแหละใครใหญ่กว่าลูกใหญ่เราจะเทียบลูกใหญ่
อ่ะ ใครลูกใหญ่กว่ากันให้พี่เขาตัดสิน
ให้เจ้าของตัดสิน
พี่พี่เลือกให้หนูเลยนะเนี่ย
<laughs> ให้เจ้าของตัดสิน
พี่พี่เลือกดีๆนะ
ลูกใหญ่ลูกใหญ่
ใครใหญ่
ใครใหญ่ชี้ให้น้องชี้ให้น้องชี้
ใครใหญ่
อ้าววัฒนะนะอ่ะช่าง <laughs> อ่าอ่าอ่ะปะอ่ะรวมช่างแล้วจ่ายตังค์
ชนะกันทุกคนเพราะว่า
จะกินเลยอ่ะ
อ่าหลังจากได้นั้นไปแล้วนะครับอันนี้น้องอันดา
อยาก
และทุกคน
ตอนนี้น้องหิวแล้วอยากกิน
request
น้องน้องอยากจะลองสีแดงๆกินดูปะเก็บสีแดงมาปะ
แดง
อันนี้ไม่จำกัดจะเท่าไหร่ก็เก็บไปไป
ก็แล้วแต่อันดาเลยนะจ๊ะ
ๆอ๋อแล้วมันต้องถ่าย
อ่า
ตักล้าง
อ่ะปะแล้วแล้วเราก็หลังจากเสร็จจากนี้แล้วเรียบร้อยเราก็จะกลับที่พัก
ไป ใช่กลับไปที่พักแล้วเดี๋ยวก็เตรียมตัวกลับบ้านนะแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับบ้านกันเนาะ
อ่าแล้วเราก็จะกลับบ้าน โอเค โอเคครับไป
โอเค ไป let's go ทุกคนหลังจากที่เราไปเก็บสตรอเบอรี่กันแล้วนะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้อยู่ที่เขาค้อแล้วนะคะเพื่อนๆอากาศดีมากเลยอะทุกที่เลยเวลาเราไปไหนนะวันสุดท้ายมักจะดีเสมอวันนี้อากาศเย็นมาก
อากาศเย็นเนอะ อากาศเย็นไหมเจ๋ง
เย็นมาก
เย็นมากเลย
เจ๋งไอ้นี่นะครับเจ๋งบางน้ำผึ้ง
เจ๋งว่ะน้องพึ่ง <laughs> เจ๋งอยากให้พี่เขามาเที่ยวไหมเนี่ยที่เนี่ยเขาค้ออะ
เอ่อที่เขาค้อนะครับเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์
เออเย็นไหมอากาศเย็นไหม
อย่าลืมไปเที่ยวเออ เออภูทับเบิกด้วยนะครับ
นี
อื่
ภูทับเบิกเป็นไงเมื่อวานที่เราไปกัน
ม
โคตรหนาวเลย
โคตรหนาวแล้วก็หมอกแบบว่าปลิวแล้วล่องผ่านหน้าเราเลยนะคะ
โคตรหนาวเลยเจอหมอก คือช่วงช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยอากาศมันก็จะเย็นๆ
ใช่อากาศจะเย็นมาก แล้วก็มีหมอกให้เราได้เห็นด้วยนะ
อืม ใช่
ก็สำหรับที่พักที่เขาค้อที่นี่เนาะเราพักอยู่ที่ The Terrace View Resort เขาค้อนะ ถ้าใครอยากตามรอยเรามาก็มานะ เพราะว่าที่นี่มันสวยมากห้องพักแบบหรูหรามาก แล้วก็ธรรมชาติก็ดีเนี่ยบริเวณรอบๆเนี่ยก็คือจะเป็นที่พักทั้งหมดเลยก็มีหลายห้องอยู่
ห้องน้ำต้องกดให้เป็นเดอร์ชักโครก
นี่แล้วก็ทำไมนะชักโครกเป็นอะไรนะ
อัตโนมัติ
อัตโนมัตินะคะ
อืมแปลว่ามานี่คือไม่ชอบอะไรชอบชักโครก
<laughs> ชอบชักโครกอย่างเดียว
ใช่ไหมคือนั่งนั่งให้น้ำฉีดตูดอยู่งั้นนะตืดตืดเอ้ยรู้สึกดีเอาไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่
อะ
แต่คนที่เขาไม่รู้ไง
<laughs> อ๋อ
ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ของเราก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนก็คอยติดตามนะเจ๋งเนาะ บ๊ายบาย